ลูกค้าจองคิวตรวจเช็คแล้วได้คิวทำเลย ลูกค้าเล่นกิจกรรมรีวิวหน้าเพจจับฉลากได้รับส่วนลด เก้าเปอร์เซ็นต์
วันนี้มาใช้บริการที่ออโตมาร์ทปทุมธานีได้รับบริการที่ดีเยี่ยม ทีมช่างดูแลอย่างสุดยอด พนักงานทั่วไปนิสัยดีมาก อยากให้ทุกคนมาใช้บริการครับ เราต้องให้เขารู้ว่าเรามาจริง
เรียบร้อยแล้วเย้ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นบัตรส่วนลด เก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับอะไหล่ตัวนี้จะใช้กับอะไหล่ศูนย์ไม่ได้นะพี่ อะไหล่ศูนย์น้ำมันไม่ได้แต่ว่าเป็นอะไหล่เทียบมา
โอ้ยเทียบอย่างเดียว อ๋อสุดยอดยอดอ๋อเทียบอย่างเดียว
อะไหล่เทียบ ครั้งหน้าพี่จะมาเปลี่ยนโช้คใช่ไหม ก็ใช้ตัวนี้เป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้ เก้าเปอร์เซ็นต์
เอ่อรถเฉพาะรถเราหรือรถคนอื่นได้ด้วย
คือรถคันไหนก็ได้ เอาอีกคันนึงมาก็ได้
คุณลูกค้าได้ของแถมเป็นแก้วแล้วก็ที่เปิดขวดลาย limited ของออโต้มาร์ทพี่ๆที่มี plan หรือจะมาซื้อของที่ออโต้มาร์ทอยู่แล้วเนี่ย มาเล่นจับฉลากรับส่วนลดกับแอดมินได้นะคะ แอดมินยินดีให้บริการค่ะ